สวัสดีค่ะ วันนี้คลินิกกายภาพบำบัด คณะเทคนิคการแพทย์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น จะนำทุกท่านมาพบกับสาระน่ารู้ในหัวข้อที่น่าจะเป็นปัญหาที่ผู้สูงวัยเจอกันบ่อยๆ นั่นก็คือ ตะคริวนั่นเองค่ะ ตะคริวเป็นอาการที่เกิดจากความผิดปกติของระบบเซลล์กล้ามเนื้อ ซึ่งมีหลายสาเหตุด้วยกัน โดยลักษณะของตะคริวเป็นการหดตัวของกล้ามเนื้อและมีการเกร็งค้างอยู่ อาจเป็นเพียงไม่กี่วินาที หรืออาจจะเป็นนานถึง สิบ นาทีก็เป็นได้ โดยปกติแล้วกล้ามเนื้อจะหดตัว จะต้องมีการคลายตัวออก โดยเส้นใยเล็กๆเหล่านี้นะคะ จะมีการใช้พลังงานและแร่ธาตุ เช่น แคลเซียม โซเดียม แมกนีเซียม หรือโพแทสเซียม ในการทำงาน หากพลังงานหรือแร่ธาตุไม่เพียงพอ จะทำให้เกิดการหดตัว แต่ไม่มีการคลายตัวค่ะ กล้ามเนื้อก็จะขาดเลือด และมีการคั่งของของเสีย ซึ่งเป็นกรดที่เกิดจากการทำงานของกล้ามเนื้อ ทำให้เกิดความเจ็บปวดมากนะคะ ตะคริวเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้าง สาเหตุจากระบบกล้ามเนื้อโดยตรง อาจจะเป็นผลข้างเคียงจากสาเหตุบางประการได้แก่ การที่กล้ามเนื้อไม่แข็งแรง แต่ต้องใช้งานในชีวิตประจำวัน จนเกิดอาการเกร็งเมื่อยล้า หรือกล้ามเนื้อแข็งแรงปกติ แต่มีการใช้งานมากเกินไป แล้วสะสมนานเข้า จนแสดงอาการเป็นตะคริวขึ้นมา เช่น ผู้ที่ต้องเดินมาก เล่นกีฬาที่ต้องเดินหรือวิ่งอย่างต่อเนื่อง การใส่ส้นสูง เป็นต้น การไหลเวียนของเลือดก็มีผลกับการเป็นตะคริวเช่นกันค่ะ โดยกลุ่มนี้จะตรงกันข้ามกับสองข้อข้างบน นั่นก็คือมีการใช้กล้ามเนื้อน้อยเกินไป แล้วเกิดการสะสมของของเสียที่เกิดจากการเผาผลาญของเซลล์กล้ามเนื้อ จนทำให้กล้ามเนื้อเกร็งตัว มักเจอในกลุ่มคนที่ต้องนั่งห้อยขานานๆต่อเนื่อง คนที่ต้องเดินทางนั่งนานๆหลายชั่วโมง อีกกลุ่มหนึ่งที่มักจะมีปัญหาของการไหลเวียนเลือด ก็คือกลุ่มผู้หญิงตั้งครรภ์ค่ะ เนื่องจากทารกในครรภ์ไปกดทับหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงขา กลุ่มนี้นะคะ จะมีอาการเริ่มจากรู้สึกเมื่อยน่อง รู้สึกว่าน่องบวมๆหรือเป่งๆ และจะยิ่งหนักขึ้นหนักขึ้นในช่วงเย็น สะสมไปเรื่อยๆค่ะ จนทำให้เกิดอาการตะคริวได้ในที่สุดค่ะ สาเหตุต่อไปของตะคริวก็คือความไม่สมดุลของเกลือแร่บางชนิดในร่างกาย นั่นก็คือแคลเซียม แมกนีเซียม โพแทสเซียม และโซเดียม เกลือแร่เหล่านี้ค่ะ จะทำให้เกิดกลไกการหดตัวและคลายตัวของกล้ามเนื้อ ถ้าขาดเกลือแร่เหล่านี้ไป อาจจะทำให้กล้ามเนื้อหดตัวได้ แต่คลายตัวได้ไม่ดี เหตุที่ทำให้สูญเสียแร่ธาตุได้แก่ การท้องเสียรุนแรง เหงื่อออกมากจากการออกกำลังกาย การทานยาบางชนิดที่มีผลต่อการดูดซึมของร่างกายค่ะ สิ่งเหล่านี้บางครั้งอาจจะยังไม่ทำให้เกิดตะคริวในทันที แต่เมื่อเจออากาศเย็นในตอนนอนตอนกลางคืน จะทำให้เกิดตะคริวได้ง่ายขึ้น วิธีการจัดการกับตะคริวเบื้องต้น เมื่อเกิดตะคริวขึ้นแล้วควรทำยังไง ไปดูกันค่ะ ขณะที่นอนตอนกลางคืน มีโอกาสที่จะเกิดตะคริวได้มาก เนื่องจากอากาศเย็น เราสามารถยืดกล้ามเนื้อน่องเพื่อลดอาการเกร็งของตะคริวด้วยผ้าได้นะคะ หรือสามารถยืดกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง และกล้ามเนื้อน่อง ด้วยการก้มตัวไปแตะปลายเท้าได้ค่ะ หลังจากยืดจนตะคริวคลายแล้ว จะยังพบว่ามีอาการปวดค้างอยู่ในกล้ามเนื้อ เราสามารถนวดคลึงกล้ามเนื้อด้วยข้อศอกหรือมือ โดยเน้นการคลึงกล้ามเนื้อวนไปเบาๆ ช้อนกล้ามเนื้อขึ้น ไม่เน้นการกดตรงๆนะคะ หากกล้ามเนื้อเป็นตะคริวอีก ให้กลับไปยืดกล้ามเนื้อค่ะ มาดูวิธีการนวดกันชัดๆอีกครั้งนะคะ ค่อยๆคลึง นวดวนๆ ค่อยๆช้อนกล้ามเนื้อขึ้น ทำเท่าที่ไหวนะคะ สำหรับกลุ่มนักกีฬาจะพบว่าบางครั้งอาจจะมีตะคริวที่ต้นขาด้านหน้าได้ จะเห็นได้ว่าหลักการของการจัดการกับตะคริวเบื้องต้น ก็คือการยืดกล้ามเนื้อไปด้านทิศทางตรงข้ามกับที่กล้ามเนื้อเกร็งนะคะ เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้กับทุกกล้ามเนื้อทั่วร่างกายค่ะ หากเราอยากห่างไกลจากตะคริว มารู้จักวิธีการป้องกันไม่ให้เป็นตะคริวกันนะคะ ข้อแรกเลยต้องยืดกล้ามเนื้อบ่อยๆ โดยเฉพาะก่อนและหลังการออกกำลังกาย ข้อสอง ออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ ข้อสาม รับประทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่ เพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารครบถ้วน ข้อสี่ ทำให้ร่างกายอบอุ่นด้วยการสวมใส่ถุงเท้าหรือห่มผ้าห่มขณะนอนหลับตอนกลางคืนค่ะ ในการนำเสนอในครั้งนี้ต้องขอขอบคุณนายแบบและสถานที่ถ่ายทำมากๆนะคะ และสุดท้ายขอขอบคุณผู้เข้าอบรมและรับฟัง ไว้พบกันใหม่กับสาระน่ารู้ในครั้งหน้านะคะ ขอบพระคุณค่ะ